สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อัปเดตลิ้นจี่ นพ.1 ช่วงติดผลพี่น้อง วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 พี่น้อง ลิ้นจี่รุ่นแรกเลยพี่น้อง ลิ้นจี่รุ่นแรก สิดกประมาณนี้พี่น้อง ดกประมาณนี้ครับ ปีนี้อากาศหนาวยาวพี่น้อง หนาวตั้งแต่ปลายเดือนตุลาจนฮอดไปแล้ว กุมภาก็ทันได้ไปไสมาไสอยู่พี่น้อง นี่ครับ ผลของการหนาวยาวนี่ครับ นี่ครับ ดอกแซมผลพี่น้อง การดูแลรักษาก็สิยากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง พี่น้องที่มีลิ้นจี่ นพ.1 อยู่ก็หันผลประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ขาดบ่ได้พี่น้อง แคลเซียมโบรอนพี่น้อง แคลเซียมโบรอนนี่ทำให้เปลือกหนา เปลือกเขียว เปลือกเข้มพี่น้อง ถ้าลิ้นจี่เปลือกหนา หนามหนาประมาณนี้พี่น้อง หน่วยเขาสิบ่แตกครับ การบ่ให้หน่วยแตกก็เริ่มต้นตั้งแต่ทีแรกพี่น้อง ทีแรกบำรุงหยังพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง 15 5 3 5 บวกยาฆ่าแมลงซัลเฟอร์เมทิน 35 20 ซีซีพี่น้อง แต่ขาดบ่ได้พี่น้อง แคลเซียมโบรอน ฉีดเข้าไปพี่น้อง 10 วันครั้งหนึ่งก็ได้พี่น้อง นี่ครับ เขาสิเปลือกหนา หนามหนา หน่วยเขาสิใหญ่พี่น้อง หน่วยเขาสิใหญ่ นี่ครับ ยิ่งช่อนี่พี่น้อง ลิ้นจี่พันธุ์ นพ.1 นี่สิบ่ดกเด้พี่น้อง ช่อหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสี่ห้าลูก เจ็ดแปดลูกพี่น้อง เพราะว่าเขาสิหน่วยใหญ่ เปลือกก็สิหนานี่ครับ นี่ครับ อันนี้ถือว่าหน่วยใช้ได้พี่น้อง การให้น้ำพี่น้อง การให้น้ำจากนี้ไปก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ให้น้ำ ให้ดินมีความชุ่มชื้นพี่น้อง ดินมีความชุ่มชื้นไปเลยพี่น้อง นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ดินก็มีความชุ่มชื้นคือประมาณนี้พี่น้อง ให้น้ำ 4-5 วันครั้งพี่น้อง อย่าให้แฉะพี่น้อง นี่ ถ้าให้แฉะเกินไป ตาดอกที่ขึ้นมาใหม่นี่ เขาจะกลืนผลนี่พี่น้อง ตาดอกเขาสิพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ ผลสิติดอยู่นี่ก็สิร่วงไปพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง การให้ปุ๋ยทางดินพี่น้อง ให้ปุ๋ย 15 15 ก็ได้ ก้อนก็ได้พี่น้อง ประหยัดหน่อยหนึ่งเขา จากนั้นไปอีกหน่อยหนึ่งเขาเริ่มสร้างเนื้อแล้ว เขาต้องให้ปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงพี่น้อง 15 15 บวกกับ 00 60 ครับ 1 ต่อ 1 พี่น้อง 1 กิโลผสมต่อ 1 กิโลพี่น้อง น้ำก็อย่าขาดเลยพี่น้อง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อจากเข้าหน้าหนาว จะเข้าหน้าร้อนแล้วก็ ลิ้นจี่สิปรับโตพี่น้อง เขาสิกินน้ำหลายช่วงแดดร้อนพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าสนใจทักมาพี่น้อง กิ่งพันธุ์เกษตรหมูก็มีให้บริการพี่น้อง แถมด้วยความรู้พี่น้อง ให้ข้อเสนอแนะ เพราะเกษตรหมูนี่ทำสวนลิ้นจี่ นพ.1 มา รับรองคุณภาพมา 30 ปีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ทำสวนลิ้นจี่ นี่ครับ นี่ภายในสวนพี่น้อง ตอนนี้สิบ่มีผลหลายเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าตอนกิ่งให้ลูกค้า เพราะลูกค้าสั่งไว้หลายครับ นี่เก็บในทรงพุ่มพี่น้อง ในทรงพุ่มก็ออกดอกพี่น้อง นี่ ตัวนี้สวยๆ พี่น้อง ลิ้นจี่ นพ.1 รับรองคุณภาพ สนใจเบอร์โทร 0810299938 สนใจความรู้ สนใจกิ่งพันธุ์ โทรมาได้พี่น้อง เกษตรหมูพอเพียง ให้ความรู้สม่ำเสมอพี่น้อง นี่ครับ ลิ้นจี่ นพ.1 สายพันธุ์ตรงจากบ้านนาโดน โดยเกษตรหมูพอเพียงครับผม เบอร์โทร 0810299938 เกษตรหมูพอเพียงครับผม ลิ้นจี่สวยๆ ครับ